เรากำลังจะไปดิสนีย์แลนด์กันค่ะ เอาเลยตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงที่ฮ่องกงนะ ที่ต้องไปเช้าเนี่ยเพราะว่าเราซื้อบัตรเข้าล่วงหน้าของสวนสนุกไว้ แต่วันนี้ฝนตก
Stand back from the train door.
เอเวกันน่ารักอ่ะ อ้าวฝนหยุดพอดีเลย เมื่อกี้ตอนเราขึ้น เอ็ม อาร์ ที ฝนตก ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ สาธุสาธุขอให้วันนี้ตอนกลางคืน ฝนไม่ตก เพราะว่าจริงๆอยากดูพลุมาก พลุที่ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงถือว่าเลื่องลือว่าสวยที่สุด และช่วงเนี้ยเขาครบรอบ ยี่สิบ ปีด้วยทุกคน มันแบบอลังการ อธิบายการเข้าตั๋วดิสนีย์แลนด์นะคะ ก็คืออย่างแรกที่เราจะต้องซื้อเลยเนี่ยคือบัตรเข้า park นะคะทุกคนก็ที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น tier tier ค่ะ ถ้าเกิดว่าคนเยอะก็จะเป็นอีก tier หนึ่งคนน้อยก็จะเป็นอีก tier หนึ่งซึ่งวันที่เรามาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น tier สามก็คือตรงกับวันหยุดนะคะ แต่ยังไม่ได้เป็นช่วง peak แบบ holiday อะไรแบบนั้น แล้วก็พอเราซื้อบัตรเข้าดิสนีย์แลนด์แล้วเนี่ยดิสนีย์แลนด์เขาก็จะมีเหมือน Premier Access ต่างๆ ให้เราซื้อเพิ่มได้ อย่างที่แอมซื้อเพิ่มก็คือ Early Entry Park นะคะ เป็นเข้า park ล่วงหน้าก่อนคนอื่น หนึ่ง ชั่วโมง เพราะว่าที่ฮ่องกงเนี่ยเขามีแลนด์มาร์คใหม่ของดิสนีย์แลนด์ก็คือ World of Frozen ที่เขาเพิ่งเปิดตัวช่วงเนี้ยคนก็เลยจะเยอะมากๆ ดังนั้นก็เลยยอมจ่ายตังค์เพิ่มอีกประมาณ แปดร้อย บาทนะคะ เพื่อที่จะเข้า park ก่อนคนอื่น พอเข้า park ก่อนเนี่ยเราก็จะได้รีบวิ่งไป World of Frozen แล้วก็ไปเล่นเครื่องเล่นก่อน ระหว่างที่คนอื่นจะตามมาในอีกหนึ่งชั่วโมงได้ อย่างตอนนี้เรามาถึงประมาณ แปดโมง ซึ่งเราจะเข้าได้ก็คือตอน เก้าโมง ก็เลยมานั่งแวะกินข้าว เอาแรงรองท้องก่อน พอ park เปิดเราก็จะไปตะลุยเล่นกันคือตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาถึงด่านสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสวนสนุกแล้วนะคะ ก็ใช้ Early Entry Pass เข้ามาอีกประมาณสักสิบกว่านาทีเดี๋ยวเราจะได้เข้า park แล้ว ซึ่งเราเป็นคนแรกๆเลยที่จะได้เข้า park นะ เพราะว่าคาดหวังว่าจะได้ไปเล่น World of Frozen มากๆ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะทำภารกิจสำเร็จไหม นี่เราจะได้เข้ามาใน park ในบรรยากาศคนน้อยๆแบบนี้นะคะ อย่างแรกที่เราจะต้องรีบเดินไปเลยเนี่ยก็คือโซน World of Frozen นะทุกคน เราจะได้เล่นให้ได้โดยที่ต่อคิวไม่นานเป็นชั่วโมง จะได้หรือเปล่าไปดูกันจ้า
ในคลิปเป็นช่วงเทศกาลวันฮาโลวีนพอดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครซื้อ Early Entry Pass เข้ามาเหมือนกันเนี่ย แนะนำว่าเดินเข้ามาเนี่ยสามารถแวะถ่ายรูปก่อนได้นะคะทุกคนแบบปราสาท เพราะว่ามันจะได้มุมปราสาทที่ไม่มีคนเลย แต่ว่าเสร็จแล้วเนี่ยให้พุ่งตรงมาที่โซน Frozen นะคะ แต่เข้ามาที่โซน Frozen แล้วเนี่ยก็ยังสามารถถ่ายรูปตามจุดต่างๆได้อยู่นะ ทุกคนยังไม่ได้ต้องรีบเพื่อไปวิ่งเครื่องเล่นขนาดนั้น เพราะว่ายังไงก็ยังมีเวลาให้เราได้เล่นแน่นอน เพราะว่าเราเข้ามาก่อนคนอื่นค่ะ เก็บรูปถ่ายที่ไม่มีคนติดไว้ก่อนดีกว่า
โคตรจะเลิศอะทุกคน
เดินเราก็ไล่เล่นเลยอ่ะดูดี
ก็ได้นะ
น่ารักอ่ะ 去緊愛莎嘅冰雪皇宮，我都係，斯特都係。
Her sister with an unselfish act of true love.
มาเครื่องเล่นที่สองแล้วนะคะ ก็เราจะมาเล่นรถไฟเหาะกัน คือเลิศมากๆ ใครจะมาอยากให้ซื้อ Early Entry Pass เข้ามาเลยทุกคน เพราะว่ามันคุ้มมาก
ไม่ต้องต่อคิวสักอันเลยอะ คือเดินแบบเดินไหลขึ้นมาแล้วก้าวขาขึ้นเครื่องเล่นเลย
ตอนยังไม่สิบโมงเลย ถ้าเป็นบัตรปกติยังยังไม่ได้เข้ามาเลยนะคะ ทุกคนที่อยู่ในนี้จะเป็น Early Entry หมด แต่ว่าเราเล่นไปได้สองเครื่องแล้วคือคุ้มค่ามากๆ เราได้อยู่ในโซน Frozen ที่แบบไม่มีคน นี่เรากำลังจะเดินไป Tomorrowland กันนะคะ ไปเครื่องเล่นอื่นๆกันบ้าง แต่ไม่แน่ใจว่าโซนนั้นเปิดยังเดี๋ยวเดินไปดูก่อน จะรีวิวรถไฟเหาะที่เราเล่นเมื่อกี้ ทุกคนคิดว่าสามารถเล่นได้ ใครขี้กลัวก็เล่นได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นความหวาดเสียวที่มันสั้นแล้วมันจบไวอะหมายถึงว่าเรายังไม่มีช่วงให้มันกลัวเลย รอห้านาทีเอง มาเล่น Winnie the Pooh ระหว่างรอโซนอื่นๆเปิดก่อนนะคะ เธอดู Private ว้าว
Winnie the Pooh เนี่ยอย่าสบประมาทเขานะคะทุกคนแนะนำว่าให้เล่น เพราะว่าถ้าเป็นรอบที่เปิดให้คนอื่นเข้ามาแล้วอะแถวยาวนะเอาจริงๆ เล่น Winnie the Pooh เสร็จเดินออกมาข้างนอกคือโล่งมากทุกคน ใครเป็นสายคอนเทนต์แล้วว่าต้องชอบแน่ๆ
ตอนนี้เรากำลังจะไปเล่น Iron Man กันนะคะ
เขาจะไปนั่นกันหมดนะไอไฮเปอร์
World of Frozen เหรอ
ไม่ใช่ไอไฮเปอร์
อ๋อ ไม่มีคนเลยทุกคน เลิศอ่ะ ดูห้านาทีอีกแล้ว
史達前瞻智能眼鏡，佢既舒適又有型。
เครื่องเล่นนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นแนว ทรี ดี นะคะ ต้องหยิบแว่นเข้าไปใส่ คือถ้าไปเล่นดิสนีย์แลนด์เนี่ย ถ้าทำการบ้านว่าเครื่องไหนที่มันเกี่ยวกับพวก ทรี ดี อะทุกคนแนะนำว่าให้เก็บให้ครบทุกเครื่องนะคะ เพราะว่าเขาทำ ทรี ดี ได้เจ๋งมากๆ รับรองว่าได้เล่นเนี่ยคุ้มค่าบัตรแน่นอน เครื่องเล่นนี้เขาก็จะเป็นแนวว่าเรานั่งอยู่บนยานที่ออกไปแบบเออต่อสู้กับเหล่าวายร้ายพร้อมกับไอรอนแมนต่างๆนะคะ ลองไปเล่นดูไม่อยาก spoil เยอะแต่ว่าสนุก
ไปต่อกันที่ Ant-Man
ถ่ายยืนยันให้ทุกเครื่องเล่นเลยว่ามันคุ้มค่าจริงๆ เราเสียเพิ่มอีกนิดนึง แต่ว่าเราประหยัดเวลาไปได้เยอะมากๆนะคะ อย่างเครื่องเล่น Ant-Man เนี่ยเราก็ไม่ได้ต้องรอเลย คือเดินเข้ามาแล้วก็สามารถเล่นได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาตรงพวกเทศกาลหรือว่าวันหยุดยาวเนี่ย แนะนำให้ซื้อเป็น Early Entry Pass เข้ามาเพิ่มนะคะ หรือใครจะใช้เป็นแบบ Fast Track Ticket ก็ได้ เขาก็จะมีเป็นแบบแพ็กเกจเหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นนะต้องไปดูดีๆว่าตั๋วที่เราซื้อเพิ่มอะค่ะ มันเล่นเครื่องเล่นอะไรได้บ้าง แล้วก็เกิดแต่กับฉัน คือหน้าจอ Error ไม่ได้ยิงเลยค่ะ ก็ดูคนอื่นเล่นไปเพลินๆ เครื่องเล่นนี้เขาจะเป็นเหมือน feel เรานั่งแล้วก็เป็นยิงเลเซอร์เก็บแต้มนะคะ เด็กเล่นได้ก็คิดว่าน่าจะสนุกดี เพราะว่าเล่นยังสนุก
กันก่อนพอฝนหยุดแล้วก็ออกไปเล่นใหม่ ตกตอนนี้ได้แต่ว่าตอนเย็นห้ามตกเด็ดขาด สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวียนหัวเหมือนกันนะ
แล้วเทศกาลฮาโลวีนเนี่ยก็จะเป็นเทศกาลเดียวที่เราสามารถแต่งตัวเลียนแบบตัวละครได้นะคะ โซน Toy Story ก็คือน่ารักมากแบบสีสันน่ารักไปหมดถ่ายรูปมุมไหนก็สวยอะอันนี้ดูรีวิวจากคุณอูนมาคุณอูนบอกว่าแบบเออถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ต้องเล่นก็ได้ แต่เราว่ามันก็นั่งมันเพลินแต่เราชอบกิมมิคคือก่อนที่เราขึ้นเนี่ย staff เขาจะให้เราถือกระดูกขึ้นไปบนนั้นด้วยนะคะ พอเรากำลังจะขึ้นไปนั่งบนหลังน้องหมาใช่ไหมก็ต้องมีกระดูกขึ้นไปล่อติดไว้ด้วย ต่อไปเป็น feel ไวกิ้งคือดูในคลิปว่ามันอาจจะดูแบบไม่ค่อยน่ากลัวนะ แต่เอาจริงๆไปยืนมองอะจริงๆไอตัวรถอะมันตั้งตรงเลยนะทุกคนเราว่าอันนี้คือโหดอยู่สำหรับโซนนี้
I was going for fearsome, but I think I'm just coming off as annoying.
เครื่องเล่นถัดไปเป็น feel เหมือนเหมือนบ้านผีสิงบ้านเวทมนต์อะไรอย่างงี้ค่ะ ก็จะนั่งเหมือนเป็นรถแบบในคลิปนะ แล้วก็ตะลุยไปโซนต่างๆของบ้านแล้วว่าอันนี้ก็เล่นแบบเพลินๆไปดูแบบเทคนิคการทำแสงการทำเสียงของเขา
ไปเรากำลังจะมาเล่นเครื่องเล่นที่เขายกให้เป็นสนุกที่สุดในดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงนะคะ
ช่วงฮาโลวีนคือเดินเจอ character บ่อยมาก
Horror System ใช่
ไปเรื่อย
อ้าว
เราเก็บเครื่องเล่นแบบพีคๆของฮ่องกงครบหมดแล้วในเวลาเพียง
ไอ้นี่
ตอนนี้กี่โมง
เที่ยง
เที่ยง
เที่ยงครึ่ง
เลิศมากวันนี้เราทำได้ดีมากบรรยากาศเป็นใจคนน้อยนะคะ แต่ว่าต้องไปลุ้นกันตอนเย็นแหละว่า จะมีโอกาสได้ดูพลุกับเขาไหม เพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ย ที่นี่เขาก็จะยกเลิกการแสดงพลุไปนะคะ ส่วนตอนนี้เรากำลังจะไปหาข้าวกลางวันกินกัน ซึ่ง ใครที่มาเนี่ยค่ะ ก็แนะนำให้ซื้อเป็นแพ็กเกจนะ ถ้าคิดว่าจะกินที่นี่อยู่แล้วก็ มาซื้อที่นี่ก็ได้ค่ะ ทุกคนไม่ต้องรีบซื้อลองมาดูก่อน ถ้าเกิดว่าหิวเมื่อไหร่ก็ กดเข้า Klook ไปนะคะ เพื่อที่จะซื้อเป็น voucher เหมือนมันจะมีอาหารกลางวันกับอาหารเย็นในราคาเพียงพันสองนะ แล้วก็มีของว่างให้กินด้วย ซึ่งถ้าเราไปซื้อเองแยกเนี่ย ก็จะราคาแพงกว่านะคะ อ่ะทุกคนดูความน้อยของคนดิ คือเลิศมากไม่เคยมาดิสนีย์แลนด์แล้วคนน้อยขนาดนี้มาก่อนอะ
Very well. But now it's time to choose a side. Will you join royalty or join me and all the forces of evil?
ส่วนคนนี้ก็คือหิว หิวแบบไม่เอาอะไรแล้ว กินข้าวเท่านั้นปะ อันนี้ คือร้าน
Bread Pork Chop with Rice Combo
อันนี้คือร้านดังของคนไทยนะคะ ที่เขามากิน เพราะว่าให้เยอะ เดี๋ยวไปดูว่าให้เยอะจริงเปล่า
สำหรับดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงเนี่ยเข้าไปถึงแล้วก็หยิบรถเข็นนะคะ แล้วก็จะมีพนักงานที่อยู่ตามร้านเมนูต่างๆนะแล้วก็บอกได้เลยว่าเราเอาอะไรบ้างเขาจะให้เป็นคูปองกระดาษแบบเมื่อกี้อย่างจานไก่ที่แอมสั่งอะไม่ใช่ไก่หนึ่งชิ้นนะ
มันเป็นเหมือนร้านขนม
ไก่ครึ่งตัว อีกหนึ่งของสะสมที่บ้านเราสะสมนะคะ แต่ละดิสนีย์แลนด์แต่ละประเทศแล้วก็แต่ละโซนนะเขาจะมีเหมือนเอาเหรียญประเทศนั้นๆนะทุกคนไปปั๊มเป็นลายดิสนีย์ต่างๆได้ เราก็จะเอามาทำไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ว่าเราเคยไปประเทศไหนมาบ้าง ก็แนะนำให้ไปทำพวก โซนเด่นๆของแต่ละ park นั้นๆนะ ใครดูมาถึงตรงนี้นะคะ นี่คือของขวัญที่อยากมอบให้ค่ะ เคล็ดลับการจองตั๋วเข้า park ยังไงให้ได้ของขวัญจากดิสนีย์ สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยนะคะ ก็คือ member ที่สมัครกับดิสนีย์แลนด์แต่ละ park นั้นๆนะ เข้าไปสมัครได้เลยสมัครได้ฟรีค่ะแล้วก็ซื้อบัตรผ่านเว็บไซต์โดยตรงก็จะได้ของขวัญแบบนี้เลย
เอ้ย
เขาจะมีให้เลือกเลยนะว่าเราอยากได้อะไร
ตัวใหญ่ปะ แล้วเมื่อกี้มันคืออะไรวะ
จิ๊กซอว์
ฮะ ดินสอ
เมื่อกี้จิ๊กซอว์เนี่ยเป็นพวงกุญแจ
เอา
แต่สนุกอยู่ดีๆก็เกิดเรื่องขึ้นค่ะ
มันหักขาแล้วนี่
ใหม่ๆมาก เพราะว่า เรามาที่ First Aid ของ Disneyland นะคะ ครั้งแรกเลย แล้วก็คงไม่มีใครอยากจะเข้า แต่ว่ามันปวดคอมาก เดี๋ยวไว้ออกไปเล่าให้ฟัง
สร้างเรื่องเวอร์
โอเค ขึ้นยัง
นี่คืออะไรนิดนึง
นี่มี First Aid แบบนี้ ถ้าเกิดว่าใครเจ็บป่วยเนี่ยมาหาตรงนี้ได้นะคะ เขามี
คุณลุงบริการดีมาก
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ แต่ที่เนี่ยจะไม่จ่ายยาเนาะ ถ้าแบบไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรง ก็จะใช้วิธีการให้นอนพักประคบเย็นแล้วก็ทาเจลแบบนั้นนะ
เย็นมาก
บอกไว้เผื่อแบบ เพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบนี้เนาะ
ออกมาจาก First Aid ก็ต้องเล่นอะไรเบาๆแล้วนะคะ ไป Adventure Land กันบ้าง เครื่องเล่นโซนนี้นะ ก็เราเล่นเครื่องเล่นที่เป็น feel แบบล่องเรือทุกคน แล้วก็ดูสัตว์ป่าสัตว์ในน้ำต่างๆนะคะ แต่ว่ามันน่ารักตรงที่staff ที่ดิสนีย์แลนด์เนี่ยเขาก็จะสวมบทบาทได้สมบทบาทมากๆ แล้วถ้าซื้อแพ็กเกจอาหารเนี่ยยังมีของหวานให้เราไปกินอีก อันนี้รวมอยู่ในแพ็กเกจที่เรากดมาจาก Klook แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เป็นไอติมหนึ่งป๊อปคอร์นหนึ่งเพราะว่าเราซื้อเป็นแบบคนละแพ็กเกจ ไอติมอร่อยมาก เล่นเครื่องเล่นมาเหนื่อยๆทั้งวันได้กินไอติมคือชื่นใจสุดๆ เครื่องเล่นถัดไปที่เราจะเล่นเราเล่น ทรี ดี กันมาเยอะแล้วช่วงเช้านะคะ ตอนนี้เรามาเล่นแบบ โฟร์ ดี กันบ้างค่ะ ก็จะเป็น feel แบบโรงหนังให้เราใส่แว่นนะ ทุกคนเรากินอีกแล้ว กลับมาที่ห้องอาหารเดิมแต่เราเปลี่ยนโซนเมนูนะคะ
ไปกินมื้อเย็นกันอีกแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าในแพ็กเกจมันยังเหลืออยู่
แอมเลือกกินเป็นราเมงนะคะ หลายๆคนบางคนก็บอกว่าไม่เอาไม่อร่อยจืดอะไรเงี้ย ก็เลยมาขอลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ ว่ารสชาติที่ไม่อร่อยเนี่ยมันเป็นประมาณไหน ห้องอาหารที่ดิสนีย์แลนด์เนี่ยส่วนมากเขาจะขายเป็นแบบเซตนะคะ คือมีเมนูหลัก มีน้ำ มี side dish ต่างๆ อย่างอันเนี้ยได้ทั้งราเมง เกี๊ยวซ่า สลัด แล้วก็น้ำสามารถเลือกได้ว่าเอาเป็นน้ำอะไร แล้วดูกิมมิคดีเล็กๆน้อยๆในโรงอาหารคือมีดิสนีย์ทั้งหมดอะแล้วให้เยอะมาก จริงๆชามเนี้ยกินสองคนได้ คือเรากินไม่หมดเสียดายมากๆ แต่ว่าไม่สามารถยัดลงไปได้แล้ว
เอาแปลว่าน้ำซุปอร่อยนะทำไมบางคนเขาบอกว่าไม่อร่อย
เอาได้
ตอนนี้เราเดินออกมาเดินเล่นคนเดียวนะคะ เพราะว่านะ ไม่น่าจะไหวแล้วกับคอนะ ก็เลย ออกมาช้อปปิ้งกันไปซื้อของกันก่อนนะ จะได้นั่งพักนะคะ ส่วนเราก็ไปเดินเล่นรอ เพราะว่าวันนี้ความตั้งใจของเราคือเราจะรอดูพลุกัน มาดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงถ้าไม่ได้ดูพลุก็คงจะเศร้าแย่นะคะ บรรยากาศเริ่มมืดแล้วค่ะทุกคน พามาดูว่ามีของอะไรน่าซื้อบ้าง น่ารักอ่ะ
เนี่ยแต้มบุญมันแบบเหลือๆจริงๆ ออกมาซื้อของเล่นๆคนเดียว ก็บังเอิญเจอขบวนพาเหรดอีก ช่วงฮาโลวีนเนี่ยเหล่าวายร้ายเขาก็จะออกมาเป็นขบวนพาเหรดกันนะคะ ซึ่งไม่ได้ออกมาทุกเทศกาลนะทุกคน
เครื่องเล่นกันอย่างยาวนานมากนะคะ อยู่ตั้งแต่ปากเปิดจนตอนนี้ ฟ้ามืดแล้ว
พามาดูบรรยากาศ Frozen ตอนกลางคืนกันอีกรอบนะคะ เพราะว่า ตอนนี้คนน้อยอะทุกคน มันเลิศอะมันเลิศมาก
เรามาซ้อม Frozen อีกรอบนะคะทุกคน ไม่มีคนเลย ว้าว
เล่นเอลซ่าเสร็จเดินออกมาเจอเอลซ่าอีก คือวันนี้ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงรักฉันจริงๆ แล้วก็มาแวะเล่น ทรี ดี ตรงโซนเอลซ่าได้นะคะ บรรยากาศตอนกลางคืนตรง Frozen เนี่ยก็สวยนะทุกคนไม่อยากให้พลาดเลย เสร็จแล้วก็มาเตรียมดูพลุกันค่ะทุกคน แต่ว่าจริงๆอ่ะแอมไปนั่งรอโซนใกล้ๆปราสาทเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเรากลัวว่าจะออกยาก เพราะว่าวันเนี้ยคนไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเรากลัวว่ามันจะแน่นตรงช่วงที่เรานั่ง subway นะคะ ก็เลยถอยออกมาดูไกลๆดีกว่า
ดิสนีย์แลนด์ไปกี่ครั้งก็ไม่มีเบื่อนะคะ อยู่ได้ตลอดทั้งวัน ขอปิดท้ายด้วยการแสดงพลุจากดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการไปเที่ยวดิสนีย์นะ บ๊ายบาย
Make it blue. Make it pink.